ชื่อดร.ราชศักดิ์ คล้ายคลึงชื่อเล่นชื่อเพชรนะครับผมเป็นManaging Director กรรมการผู้จัดการบริษัท Top Land Asset นะครับผม โครงการนี้ที่ใช้ LAMPTAN อยู่ชื่อโครงการ The Legend บางแสนนะครับผมอันนี้เป็นบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวทั้งหมด77ยูนิตนะครับ รู้จักมานานแล้วครับแบรนด์นี้ถือว่า ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสามแบรนด์ที่ผูกใจผู้บริโภค คนที่เป็น developer นะถ้าถามผม เพราะว่าด้วยสิ่งหนึ่งตั้งแต่ LAMPTAN เข้ามาในตลาดเนี่ยผมว่าการ fighting ของผลิตภัณฑ์สินค้าเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ส่องสว่างก็มีรุนแรงมากขึ้น แล้ว 2-3 ปีที่ผมเห็นเนี่ยผมว่า LAMPTAN เขาเริ่มบุกตลาด smart technology มากขึ้น ดังจะได้เห็นว่าเวลาไปเดินโฮมโปรไปเดินซูเปอร์แบรนด์เดินโมเดิร์นเทรดทั้งหลายแหละเราจะเห็น LAMPTAN มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเสนออยู่เสมอแล้วผมก็ Amazing กับผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของ LAMPTAN เพราะปกติเราเห็น คุณสมบัติพวกนี้ ในแบรนด์แพงๆจากเมืองนอกซึ่งราคาหลักหมื่น แต่เรามาหาเห็น LAMPTAN ในราคาหลักพันและมี after sale และใช้งานได้ดีตัวผมเองเป็นค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องเทคโนโลยีผมสามารถจับและดูแล้วผมสามารถใช้ได้เลยเพราะนั้นครั้งแรกที่ทีมงาน LAMPTAN มาอธิบายให้ผมฟังที่เอาโมเดลบ้าน smart home เป็นโมเดลบ้านอันเล็กๆพร้อมปุ่ม control นั่นนู่นนี่มาเล่นผมดูผมค่อนข้างโอเคเพราะปกติแล้ว ถ้าเป็นแบรนด์ดังๆที่มาจากเมืองนอกเลย ก็ทำได้แบบนี้แต่ราคาคนละเรื่อง ซึ่งพวกนั้น เขาไม่ได้เป็น dealer เขาเป็นแค่ trader แต่ LAMPTAN เป็น dealer ความคงทนถาวรของ after sale ของอนาคตในผลิตภัณฑ์สินค้าผมเชื่อว่า LAMPTAN มีเลือกกว่ามีมากกว่าผมเลยเลือก LAMPTAN ประมาณนั้นครับ ปกติแล้วเขาจะขึ้นราคาบ้าน เราจะเปลี่ยนเป็นคืนกำไรให้ผู้บริโภคแต่ว่าเราจะไม่ลดราคา เราใช้ของผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเกรดที่เราใช้เองนะครับ นะฮะไฟก็เป็น LED ทั้งหลัง ให้ ระบบ smart home อย่าง LAMPTAN ถึงเราไม่ได้ให้เยอะมากเหมือนบ้านราคาหลังเป็น10 ล้านแต่ที่เราให้คือเราให้หัวใจ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ LAMPTAN ในส่วนของ Zigbee Mini Hub กับ Smart Light Aurora นะครับควบคุมในส่วนของ Living Room กับ Car Park ทั้งหมดนะครับ มีลูกเล็กเด็กแดงอยู่ก็ไม่ต้องห่วง สามารถแอปพลิเคชันเดียวคุมได้ตั้งแต่ไฟ แอร์ กล้อง ระบบน้ำเนี่ยทำได้หมดเลย ซึ่ง อสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้น ก็เพราะว่าความง่ายของ LAMPTAN นี่แหละหนึ่งคุ้นหู ผมเชื่อว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เกิน 80-90% ต้องเคยได้ยินชื่อแบรนด์ LAMPTAN เพราะนั้นลูกบ้านที่อยู่กับผมเนี่ยซื้อบ้านกับผมเนี่ย น่าจะมั่นใจได้ว่า คุณสามารถเจอคนของ LAMPTAN ได้ทั่วไปและง่ายไม่ยากผลิตภัณฑ์ง่ายใช้ง่ายเข้าถึงง่ายมี after sale ที่ดีผมว่าเรื่องพวกนี้มันตอบโจทย์ไปเกือบทั้งหมดแหละในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่อยู่กับผู้บริโภคไป ก็ถ้าดั้งเดิมเลยล่ะก็ต้องตอบแบบไม่โกหกเลยคือก็แน่นอนครับหลอดไฟนะครับผมแต่ว่าทุกวันนี้ก็ ผมเข้าใจว่า LAMPTAN อ่ะพยายามจะเอาสินค้าและนวัตกรรมใหม่ๆมาสู่ มือผู้บริโภคมากขึ้น อย่างตอนนี้ถ้าคนมาถามว่า LAMPTAN มีอะไรนึกถึงอะไรผมคงตอบมากไปว่านี้ LAMPTAN พยายามเพิ่มนวัตกรรมใหม่ๆก็จะเป็นนวัตกรรมเป็นระบบ smart home ที่นั่นต่อไปแล้วก็ after sale นะครับ ถ้าในใจผมตอนนี้ประมาณนั้นครับผม LAMPTAN ได้พัฒนาก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการใช้ Smart Home นะครับก็คือเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Voice Recognition โดยที่ LAMPTAN เนี่ยไปพัฒนาแอปพลิเคชันให้สามารถไปเชื่อมต่อกับ Siri ของ iPhone ได้คุณหยิบ iPhone คุณขึ้นมากดหา Siri เปิดไฟห้องนั่งเล่นไฟห้องนั่งเล่นจะเปิด หยิบ Siri ขึ้นมาเปิดแอร์แอร์จะเปิดซึ่งวันนี้ LAMPTAN มาทำให้มันง่ายขึ้นถูกลง มันกลายเป็นว่าบ้านราคา 4-5 ล้านคุณสามารถได้ฟังก์ชันแบบเดียวกับที่บ้านราคาหลัง10 ล้านในกรุงเทพเขามีเขาเป็นได้เหมือนกันครับ